เฮ้ยทองหยอดทองม้วนกูเรามาเล่นเกมกันก่อนวะ
เกมอะไรวะ
เกมต่อชื่อจังหวัดแต่ต้องลงท้ายด้วยบุรีนะเว้ยเล่นมา
ไม่เบรกกำลังเบื่อเลยเนี่ย
เอาดิ
เฮ้ยแต่ถ้าใครแพ้อะ ต้องไปบอกชอบกับคนที่ตัวเองชอบนะเว้ย
เออ
งั้นกูเริ่มเลย สุพรรณบุรี
สิงห์บุรี
ราชบุรี
กาญจนบุรี
บุรีรัมย์
มีนบุรี
อ่ะเฮ้ยทองหยอดมึงแพ้นะเว้ยอย่าลืมทำตามที่สัญญาแล้วกัน
เฮ้ยมาแล้ว จีนเราชอบเธอนะเป็นแฟนเรานะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ เฮ้ยทองม้วนไปไหนอ่ะ
กูไปห้องน้ำว่ะมึงขึ้นไปก่อนเลย ทำไมวะทำไมมึงชอบคนอะไรกับกูด้วยวะ เออไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเว้ย เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ
เออไม่ต้องมายุ่งหรอก
มีอะไรก็บอกกันอยู่วะ
แล้วมึงจะทำไมวะ
เอองั้นแต่มึงแล้วกัน
ทองม้วนเป็นไรวะ
มึงปล่อยมันไปเถอะ
หรือเรื่องกูกับขนมจีนวะ
ก็ไม่แน่นะเว้ย เพราะว่ามันก็แอบชอบอยู่เหมือนกันไม่ใช่ไง
เฮ้ยกูขอโทษนะเว้ยเรื่องกูกับขนมจีนอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกกูทำใจให้แล้วยังไงเราก็เพื่อนกัน
เฮ้ย กูว่าเราไปกินชาบูชิกันดีกว่าไปเว้ย
เอ้ยไปเว้ย